สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เช้านี้ทีมงานเรา คงต้องจอดก่อนนะครับ เพราะว่า มีนัดสำคัญนะครับ มีนัดสำคัญ คือหมายความว่า แมคโคร นัดช่าง มาแต่ง มาเปลี่ยนปั๊มใหม่ครับ ของสายรองพิบูลที่หนึ่ง แล้วก็ทีมงาน ร็อกกี้ทีมงานน้องนนท์ เห็นได้ข่าวว่ารอช่างมาแต่งปั๊มกันครับแต่ว่าสำคัญก็คือแมคโครครับ แมคโครต้องรอ เปลี่ยนปั๊มใหม่ครับ รถมัน มีปัญหาในระบบหัวฉีดนะครับ วันนี้พี่อ้ำก็มาแล้วครับ อ่า ร็อกกี้อินดี้สายจวด แล้วก็ มาอยู่กับน้องมะนาวครับวันนี้ ทีมงานเรานะครับ ก็ต้องจอดก่อนนะครับช่วงเช้า เดี๋ยว มาทักทาย พี่อ้ำหน่อยนะครับ อ้าวสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าอากาศเย็นๆนะ
วันนี้ อากาศเย็นๆครับ
เล่นเกมครับ
เล่นเกม
เล่นเกม
ใครเครียดนะ
เล่นเกมครับรอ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 
คันนี้แต่งไหม คันนี้แต่งปั๊มด้วยไหม
ผมทำปั๊มอยู่แล้วพี่แล้วทีนี้ผมต้องมาเช็ค
เช็คปั๊มอีก
เช็คปั๊ม
อ๋อคือเช็คประจำใช่ไหมพี่
ใช่สองปีผมเช็คปีสองปี
อ๋อมันมันทำไมถึงถึงต้องเช็คเพราะว่า
บางท
มันีล้าบ่สปริงอะไรไหม
เราขับทุกวันปั๊มมันล้าเลยพี่สปริงมันล้าปั๊มมันตกอ่ะ
อ๋อ อืมอืมอืมใช่
ปั๊มมันตกความแรงมันก็หาย
เนาะ
ครับ
ใช่ใช่ โอ้วันนี้เจ้า ร็อกกี้อินดี้ของพี่อ้ำครับ ก็จะ ให้ช่างโหมดปกติเดิมๆช่างไหนพี่
ปกติก็มีช่างโมดกับช่าง ช่างโต้งแหละไอ้มะลิวัน
อ๋อ
มะลิวันดีเซลอ่ะ
มาริวันดีเซล ตัวนี้สุ ร้อยเก้าห้าเนาะ
ครับผม ร้อยเก้าห้า เครื่องฝาดำแถบแดง
โอ้ฝารังแถบแดง
ครับ
นี่ครับ พี่อ่ำเพิ่งมา กลับมาอีกครั้งครับ คืน
กลับมาทำไม
เขาเรียกว่าคืนสู่เหย้า
กลับมาทำไมเหมือนเพลงบอก
<laughs>
ฉันลืมเธอไปหมดแล
เอ้
ว
อกลับคืนสู่เหย้านะ
ก็ ต้องต้องใช้ตังค์ครับต้องใช้เงิน
ต้องใช้เงินนะครับต้องใช้เงินวันนี้ก็
ใช้เงินนะใช้เงิน
มาอยู่กับทีมงานช่วงเช้าคงจะไม่ได้วิ่งนะเพราะว่า
ไม่ได้วิ่งหรอกพี่น่าจะเที่ยงเที่ยงอ่ะ
ถึงเที่ยงแล้วแหละรอ รอเปลี่ยนปั๊มเจ้าฮิตาชินี่ก่อนครับ
เพราะว่าต้องใส่ เปลี่ยนปั๊มฮิตาชิเสร็จก็ให้ฮิตาชิไปตักก่อน
อ่ารถ
ตักรถคันที่ไม่ได้ทำอ่ะ
อ่า
แล้วก็ บอยมันจะทำก่อนผมมั้ง
อ๋อ นี่ครับ
เพราะรถปกติแล้วรถมัน
แต่เช็ค
ต้องเช็ค
ไม่นานนะมั้งเนาะช่างเขา
คันละชั่วโมงมั้งพี่มันน่าจะคันละชั่วโมง
ไม่นานเท่าไหร่ช่างก็ทำแป๊บเดียวครับตั้ง
ครับบางทีถ้าเปลี่ยนถ้าสปริงมันล้าเราก็ต้องเปลี่ยนสปริงออก
อืม
เวลาเราเปิดฝาออกเปิดฝาบนมันก็จะมีสปริง
เปิดฝาเช็ควาล์ว
มันจะมี กระเดื่องโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็จะเป็นสปริงเกี่ยว ระหว่างตัวชักลูกกระสูบมันจะมีลูกสูบด้วย
อ๋อ อืม
มันจะมีลูกสูบอยู่ในปั๊ม ก็ต้องมารอดูกันครับ ว่า ว่ามันจะไอ้นี่ไหม
จะว่าจะต้องเปลี่ยนไหมเนาะให้ช่างก็เช็คดูเนาะ เขานัดกี่โมงอะช่างเก้าอ่ะ
ฮะ
ก็เข้ามา
ว่ามาเก้าโมงพี่
เก้าโมงเนาะเก้าโมง
ใช่นี่ก็เก้าโมงแล้วไม่รู้ว่าเสียหนึ่ง
ครับ
คุยกับเขาดู
นี่ครับ
ผมไม่ได้ใส่กันชนหน้าเหล็กเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ อ๋อกันชนพี่สั่งมาแล้วเหรอ
อยู่ท้ายรถกระบะนี่
กันชนพี่อ้ำมาแล้วครับเจ้าร็อกกี้ตัวนี้ กันชนมาแล้ว เดี๋ยวรอ
ไม่มีเวลา รอเวลาครับรอเวลา
เดี๋ยวรอกันชนมา กันชนเอ่อมาแล้วครับ อยู่อยู่ที่ไหนพี่กันชน
อยู่บ้านสตินอยู่ที่รถกระบะผม
อ๋อที่ที่ว่าเห็นพิตินบรรทุกมาใช่ไหม
ผมนี่แหละเอามา
เหรออ๋อ มาแล้วครับกันชน อืม
ถ่ายแล้วก็พอเด้อทีนี้เด้อ
นี่ครับ
ใครถ่ายก่อนพอก่อนเด้อ ได้ยินไหมใครถ่ายก่อนพอก่อน
รอกันชนมาใหม่ครับกันชนเลด นี่ครับ ใส่หมวกนานยังพี่อ้ำ
ครับ
หมวกใส่นานยัง
หมวกใส่มาปีนึงแล้วครับ
โอ้หมวกนี่มันสั้นๆเนาะ
มันมีมันเป็นหมวกสั้นหมวกยาวหมวก
หมวกสั้นหมวกยาวเนาะผมว่าหมวกสั้นก็สวยนะ
ของไอ้บอยมันเป็นสองชั้น
อันนี้ชั้นเดียวใช่ไหม
ผมเอาชั้นเดียวพี่
เออชั้นเดียว
ชั้นเดียวนี่เขาเรียกหมวกชั้นเดียว ไม่จำเป็นต้องใส่หลายชั้นแล้วใส่ชั้นเดียว
ชั้นเดียวเนาะ
สวยกว่า
สวย
ครับไม่ต้องเยอะนั่นไงก็ของ
ของบอยสองชั้นเนาะ
ของไอ้อิ๋วนะก็ชั้นเดียว
อืม มันเท่าไหร่นี่ของไทยเนาะ
ฮะ
ของไทยเนาะ
ของไทยครับตัวนี้ของไทยของเสียบอยนี่ ก็ของไทยนะพี่แต่ว่า ตีลายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ตอนที่พี่วุฒิสั่งมาไม่รู้ว่าของไทยหรือของญี่ปุ่น
อ๋อ อืม นี่ครับ